มัลลิกาเงิบ พี่ยุทธตอกแซบ เลี่ยนนักใช่ไหม สรยุทธ์ตอกกลับมัลลิกา แซะ เชิญแต่พิธา วิโรจน์ ดูแล้วเลี่ยน ลำเอียง ฟังชัดๆ อยากคุยกับใครก็คุย ไม่อยากคุยกับใคร จะเชิญมาทำไม หลังมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ไลฟ์ผ่านติ๊กต็อก มัลลิกาบุญ ตอนหนึ่ง พูดถึงรายการของนายสรยุทธ์และน้องไบรท์ที่จัดรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยระบุว่า พี่ยุทธน้องไบรท์เชิญมัลลิกาสักทีสิ เห็นเชิญอยู่ได้ นายวิโรจน์ นายพิธา เป็นโฆษกพรรคเขาหรือไง บอกด้วยว่ามัลลิกากล่าว เขาก็เป็นพี่ฉันนี่แหละ ฉันก็นับถือเขา สวัสดีค่ะพี่ ขออนุญาตวิจารณ์นะพี่ยุทธนะ มันดูไม่งามจริงๆ จรรยาบรรณจริยธรรมอะไรต่างๆ มันดูไม่งาม อยากให้พี่เป็นพี่ใหญ่ของวงการจริงๆ ดูเยอะ ดูลำเอียง ดูเอียน ดูเลี่ยน ต่อมานายสรยุทธ์ชี้แจงว่า วันนี้เชิญแล้ว แต่มัลลิกายังไม่พร้อมจะมาออกรายการ บอกยังไม่ตื่น และรู้สึกไม่ค่อยสบายด้วย เมื่อทีมงานสอบถามถึงคลิป ซึ่งเจ้าตัวตอบกลับมาว่าก็อัดคลิปไปงั้นๆแหละ สรยุทธ์ระบุอีกว่าการเมืองเรามีความเห็นแตกต่างกันได้ แต่ความสัมพันธ์ต้องไม่เกิดความแตกแยก อย่างที่เคยบอกกล่าวไว้แล้วว่า ถ้าทุกวันนี้เชิญฝั่งที่แพ้การเลือกตั้ง อุ้ย ชนะเลือกตั้งแล้วรวมเสียงได้ไม่มากพอ ถูกเรียกว่าเป็นว่าที่ฝ่ายค้าน มันจะเป็นภาพแปลกๆของทีวี จริงๆอยากเชิญนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แต่จะมาถามเพื่อให้เสี่ยมหรือ หรือผมจะเชิญหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ของคุณมัลลิกา คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ แล้วถามว่าคุณจุรินทร์ทำไมคุณถึงแพ้ ไหนก่อนหน้าการเลือกตั้งบอกว่าเซฟประชาธิปัตย์ แล้วผลการเลือกตั้งได้มาเพียง ยี่สิบห้า ที่นั่ง นอกจากจะดูไม่งามแล้ว ยังเป็นการเหยียบย่ำซ้ำเติม เราจะถามอะไรล่ะ หรือคิดในทางบวก จะถามว่าจะทำหน้าที่ในฝ่ายค้านยังไงอย่างนี้หรือ ทั้งที่ยังไม่มีการรับรองจากกกต.มันต้องเป็นมุมของคนที่คาดว่าจะได้เป็นรัฐบาลที่จะมาบอกกล่าวนโยบาย ทั้งนี้น้องไบรท์ช่วยยืนยันได้ว่าการเชิญแขกไม่ได้มีการเตรียมล่วงหน้า แต่เชิญในตอนเช้านั้นเลย ให้ลองติดต่อไปว่าว่างไหม คุณวิโรจน์ก็เพิ่งมาจากบ้าน อีกส่วนรายการคุยนอกจอเป็นรายการของผม เป็นรายการแบบห้องรับเชิญ ไม่ต้องชั่งน้ำหนักเหมือนก่อนการเลือกตั้งว่าต้องเชิญใครเพื่อความเป็นธรรม อันนี้อยากคุยกับใครก็คุย ไม่อยากคุยกับใครก็ไม่คุย แต่นี่อยากคุยกับมัลลิกา แต่มันเป็นรายการส่วนตัว ยืนยันว่านี่เป็นรายการของตน อยากคุยกับใครก็คุย ไม่อยากคุยกับใคร จะเชิญมาทำไม